เช็คดวงชะตา คนปีฉลู ปีวัวในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาพรวมดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของปีฉลู ปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งความอึด ความอดทน และการเก็บเกี่ยว ไม่ได้หวือหวาแบบฟลุกแรงๆ แต่ถ้าขยันวางแผนดี จะได้ผลลัพธ์ที่มั่นคง เหนื่อยก่อน สบายทีหลัง สำเร็จช้าแต่ชัวร์กว่า การงาน งานมีภาระเพิ่ม ความรับผิดชอบหนัก มีเกณฑ์ได้ทำงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือถูกดันขึ้นบทบาทสำคัญ คนที่คิดเปลี่ยนงาน เปลี่ยนได้แต่ต้องดูสัญญารายละเอียดให้รอบคอบ ระวังคำพูดกับหัวหน้าเพื่อนร่วมงาน อาจเกิดการเข้าใจผิด ช่วงงานเด่นเดือนมีนาถึงเดือนกรกฎาคม ช่วงงานอึดเดือนกันยาถึงเดือนตุลาคม ขอแค่อย่าท้อจะผ่านไปได้แน่นอน การเงิน รายได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลัก มีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากงานเสริม หรือสิ่งที่ทำมานาน ระวังรายจ่ายเพื่อครอบครัว รถบ้าน หรือสุขภาพ ไม่เหมาะเสี่ยงโชคแรงๆ เน้นออมและลงทุนระยะยาวดีกว่า คำแนะนำ ได้เงินแล้วอย่ารีบใช้หมด แบ่งเก็บไว้จะอุ่นใจมาก ความรัก ความรักไม่หวานมากแต่มั่นคง อาจมีปากเสียงจากความเหนื่อยสะสม ต้องคุยกันด้วยเหตุผล อย่าเก็บไว้คนเดียว คนโสดมีเกณฑ์เจอคนจากการทำงาน หรือคนอายุมากกว่า ความสัมพันธ์ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่รักสายฟ้าแลบ ถ้าใจร้อนอาจพลาดคนดีไป สุขภาพระวัง หลัง เอว เข่า กล้ามเนื้อ เครียดง่าย นอนไม่พอ ระบบลำไส้กระเพาะ ควรดูแลเป็นพิเศษ เคล็ดลับ อาบน้ำอุ่น ยืดเส้น ทำสมาธิสั้นๆ จะช่วยได้ดีมาก โชคลาภและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โชคมาแบบไม่ตั้งใจ มากกว่าลุ้นเอง เสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง บริจาคหลอดไฟ น้ำมันตะเกียง สีเสริมดวงปีนี้ สีเขียว สีน้ำตาล สีทองอ่อน สรุป ดวงปีฉลู ในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ งานเหนื่อยแต่มั่นคง เงินมาเรื่อยๆ เก็บให้อยู่ ความรักต้องใจเย็น สุขภาพคือสิ่งที่ต้องใส่ใจมากที่สุด สำหรับดวงชะตาของชาวปีฉลูก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เป็นปีที่ดีสำหรับชาวฉลูทุกท่านนะคะ สิ่งที่สำคัญใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ